คนที่จะมาช่วยทำให้คุณรักและก็ใส่ใจในสุขภาพด้วยการรับประทานหมักผักมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือคุณชรีพรรณ์เทียมรัตน์ครับ เจ้าของร้าน Ariya Organic Cafe ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ คุณนัทนั่นเองนะครับ มันมีเทคนิคอะไรพิเศษเหรอฮะทำไมถึงสามารถทำให้ผักเนี่ยมันมีรสชาติมีความอร่อยอร่อยมากขึ้นได้
ก็เพราะว่าผักที่เรานำมาทำเนี่ยเป็นผักออร์แกนิกหรือว่าเกษตรอินทรีย์
อืม
ซึ่งจะไม่มีสารพิษตกค้างไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ในภาคพื้นการปลูกตั้งแต่การเตรียมดินเลยเนี่ยก็ไม่มีสารตกค้าง
ครับ อืม
น่า
อืมอืม
น่ากินตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าพืชผักผลไม้ก็จะได้แร่ธาตุอย่างเต็มที่
ค่ะ
ครับ
ใช่
ก็คือ
อืม
เป็นผักที่ปลอดภัย
เป็นผักที่ปลอดภัย
ได้สารอาหารที่ครบถ้วน
ถูกต้องเมื่อเรารับประทานไปแล้วเนี่ยสารพิษก็ไม่ไปตกค้างที่ตับทำให้ตับเนี่ยไม่ทำงานหนัก
อ๋อ
อ๋อถ้าเกิดว่าเราทานผักที่ไม่ได้ปลูกเป็นเกษตรอินทรีย์
รส ด้วยออร์แกนิกเออ
ใช่
ออร์แกนิกมันจะมีสารพิษใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเพราะถ้าหากว่า
ล้างออกไม่หมดเหรอคะอ่า
ส่วนมากเนี่ยการล้างอ่ะมันหลายขั้นตอนมากก็ต้องสามน้ำขึ้นไปหรือว่าใช้ด่างทับทิมแต่มีกี่ท่านที่
อืม
จะขยันทำแบบนั้นหรือทำได้ครบถ้วน
โอ้โห
เฮ้ยนั่นหมายความว่า
เวลาล้างผักให้สะอาดทันทีต้องสามสี่น้ำเลยเหรอ
มีด่างทับทิม
สามสี่น้ำเลยค่ะแล้วน้ำสุดท้ายควรจะเป็นน้ำดื่มที่เราเนี่ยใช้ดื่ม
ฮะ
อ๋อไม่ใช่น้ำประปาที่ออกมาจากก๊อกด้วยนะ
โอ้โห
สุดท้ายถ้าเป็นน้ำดื่มเนี่ยก็จะช่วยถนอมทำให้ผักเนี่ยมีอายุนานขึ้น
โอ้
เวลาเราแช่ตู้เย็น
อืมอืม
แล้วก็ต้องผ่านการสลัดให้แห้งด้วย
ครับอืม้
โอ ยจริงๆแล้วที่เรารับประทานผักเข้าไปนะคะถ้าไม่ได้เป็นผักที่เป็นออร์แกนิกเนี่ย
ทนุถนอม
ครับ
เราอาจจะรับประทานสารพิษตกค้างในผักเข้าไปแทนใช่ไหมคะ
ก็มีส่วนที่เป็นไปได้ถ้าเราล้างไม่สะอาด
อ่า
อืมเอ๊ะแต่ความแตกต่างของมันนอกจากความสะอาดแล้วเนี่ยรสชาติมันแตกต่างกันไหมครับ
นี่ อืม ค่ะ
รสชาติจะแตกต่างเพราะว่าในพื้นดินที่เขาไม่มีปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีในการที่
ค่ะ อืม รสใช่ไหมคะอืม
ฉีดหรือว่ารดเพื่อบำรุง
ค่ะ
พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ย
อืม
รสชาติก็จะหวานแล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่า
อ๋อ
อืม
มันก็เลยทำให้ผักเนี่ยรับประทานง่ายน่ากิน
คือเติบโตอย่างธรรมชาติสุกอย่าง
ค่ะ
สุกอย่าง
โอ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติอ่าฮะคน้ที่ไม่ชอบรับประทานผัก ก็สามารถที่จะ อิ่มเอมกับรสชาติของมันได้
ชอบได้
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
เอออันนี้ก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยเมนูที่เราจะมาทำเนี่ยหลายคนบอกพอทานผักก็จะนึกถึงเมนูเดิม
อ๋อสลัดผักมีน้ำเป็นสลัดที่
ๆรสชาติเดิมๆเออ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเบื่อเลยนึกหน้าออกเลย
ทีนี้เราก็เอาอะไรที่มีอยู่ในตู้เย็น
ครับ
มารวมๆกันทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้
อืม
แล้วก็ทำเป็นสลัดก็ได้
อือหือ
อืม
ดีไหมไม่เปลืองค่าใช้จ่าย
อ่า อ๋อฮะ
วัตถุดิบเดียวกันทำได้หลายเมนูน้ำสลัด
อืม อ๋อ
เออ
เซฟด้วย
อะไรล่ะไม่มีครีม
อ๋อ
น้อยนะแต่ทำให้อร่อยได้ไหมล่ะ
อ่าเออมันท้าทายนะ
เอ อแล้วดูแลสุขภาพไปด้วยในตัวนะ
ท้าทาย
อ่าฮะ
เออน่าสนใจแล้วพี่ต้นบอกว่า raw food มันเป็นอาหาร raw food ด้วย
raw food
ทำไมถึงเรียก raw food
เออ raw food
raw food ก็คืออาหารที่ raw ก็คือดิบ
อ่าฮะ
แต่ในที่นี้ก็คือเป็นผักแล้วก็ผล
อ่า
ครับ
ไม้
อ๋อ
อืม
raw food ก็คืออาหารที่ ให้เอนไซม์ความสดจากผักผลไม้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญและก็ระบบการย่อยในร่างกาย
ครับ อืม อืม ครับ
ทำให้ทำงานดีขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นระบบพวกนี้ลดน้อยลง
อืม ครับ
เออใช
ดังนั้น่เราต้องทานเอนไซม์แต่ไม่ได้ไปซื้อเอนไซม์มาทาน
อ่าอ่า
อืม
อ่า
เรามีของสดอยู่แล้วเราเลือกได้
อืม
อืม
ดังนั้น
อืม
เราเป็นผู้เลือกว่าจะเลือกมีสุขภาพดีหรือไม่ดี
ครับ โอ้โหนี่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะ
โอ้โหขนลุกบอกเรื่องทรายเอาเองก็ได้ไม่ต้องไปซื้อมีอยู่แล้ว
เออ เออ
ดังนั้น
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกรับประทานผักก็จะกลายเป็นเรื่องที่
ก็
ง่ายๆ
ง่ายมาก
อืม แล้วก็อยากจะกินด้วยนะพอพูดแบบนี้แล้วก็อยากกินผักมาก
เออ
ก็เป็นชื่อของพิธีกรสองท่านเลยต้นเรื่องของความเฟรช
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
พอได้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 
จัดใหญ่
จัดไป
จัดไป
น่ารักมาก
อ้าวคราวนี้เนี่ยผมถามถึงโทษนิดนึงได้ไหมฮะสำหรับ
อ่า
คนที่ ไม่ทานผักเลย
อืม
หนึ่งเรื่องระบบย่อย
ครับ
แล้วก็ร้ายแรงสุดก็คือพวกโรคมะเร็งในลำไส้
อืม
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าผักเนี่ยมีกากใย
อืม
เปรียบเสมือนไม้กวาดประจำบ้าน
อืม ครับ
ค่ะ
ร่างกายคือบ้านของเรา
อืม
ถ้าหากว่าไม่มีกากใย ก็ขับถ่ายยา
อืม
ใช่
ครับ
กรับประทานอะไรต่างๆนานาขับถ่ายได้น้อยมาก
ก็ตกค้างอยู่
ตกค้าง
อืม
เข้าไปอย่างเดียวไม่ออกเลยว่า
เพราะว่า
อืม
งั้น
กระเพาะไม่ใช่ถังไวน์ดื่มมากไม่อร่อย
อ่า
อ๋อ
ทำให้เกิดกรดในเลือด
อ๋อ
อ๋อกรดในเลือด
เกิดกรดในเลือดเลยนะ
แล้วจะเป็นผลยังไงฮะ
จะเป็นผลไหมคะ
ก็ทำให้ เลือดเป็นพิษ
อืม
เลือดเป็นพิษก็ทำให้ร่างกาย
อืม มันก็เป็นพิษตามไปด้วย
ใช่
เป็นโรคตามมา
เพราะว่า อ่าฮะ
เป็นกรดไหลย้อน
อ
ครับอืืม
อย่างนี้เป็นต้น
มเออนี่เห็นไหมกรดเลยโดยเฉพาะเลยนี่น้องทีมงานเราเป็นกรดไหลย้อนเลยต้องทานผักเลย
ครับ และสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของผักเนี่ยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะจะสามารถได้ความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะบอกกันในช่วงหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะใครที่ ใช่ใครไม่ชอบผักนะวันนี้เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องชื่นชอบผักพี่ต้นชอบกินผักไหม
ครับ ก็ทานก็ต้องเลือกทานด้วยแต่ว่าถ้าถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนจะมองว่าผัก จะเป็นเมนูข้าง
เหมือนสุดท้ายเออ
อ่าฮะ
ๆเป็นจานข้างๆเขาเรียก side dish
จะส่วนใหญ่จะเลือกของผัดของทอดเนอะ
<laughs> เออมันอร่อยกว่ามันโอ้มันอะไรกว่านะอ่ะแต่เดี๋ยว
เดี๋ยววันเนี้ย ต้องรักผักนะคะแล้วก็ต้องได้ประโยชน์จากผักมากเลยนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูเมนูเด็ดๆนะวันนี้ผักจะจี๊ดขนาดไหนสักครู่เดียวค่ะ
พักก่อน ครับ